สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หย่าแอน แต่งฟ้าแลบ ปัจจุบัน ราจิตแสงชูโต อดีตสามีนางเอก จบรักหย่านางเอกวิวาห์สาวฟ้าแลบ ปัจจุบัน ราจิตแสงชูโต อดีตสามีแอนซิเรียม โผล่แต่งงานรอบที่สอง ราจิตอดีตสามีซีเรียม ซุ่มควง สาวรุ่นน้อง เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวดัง แต่งฟ้าแลบหลังคบหาดูใจกันเพียงแค่สองเดือน เจ้าตัวยังคงคอนเซปต์เดิมไม่เปิดใจถึงรักครั้งใหม่กับสื่อ และแขกที่มาร่วมงานมงคลของตัวเอง หลังใช้ชีวิตคู่กับม่ายสาวลูกติด สี่เหลี่ยมภักดีดำรงฤทธิ์นานกว่า สามปี และต่างฝ่ายต่างตัดสินใจแยกทางจบสถานภาพสามีภรรยา ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองห้าห้าหนึ่ง กระทั่งฝ่ายหญิงมีข่าวหันไปกิ๊กกับพายัพชินวัตร ซึ่งได้กลายเป็นชนวนก่อเหตุ ทำให้เกิดเรื่องราวบานปลายจนม่ายสาวต้องหอบลูกสาวหนีหน้า อำลาวงการไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างแดน โดยตลอดระยะเวลาตั้งแต่เตียงหัก ยันซีเรียมมีรักใหม่ ยังไม่มีใครเคยทราบเรื่องราว หรืออย่างรู้ความรู้สึกของอดีตสามีผู้กำกับโฆษณาเจ้าของบริษัท มาโชแมงโก้ ซึ่งเป็นบริษัทโปรดักชั่นเฮาส์ชื่อดัง อย่างราจิตแสงชูโตเลยแม้แต่บรรดาสื่อมวลชน จะเคยตามไปสัมภาษณ์แล้ว แต่เจ้าตัวก็ขออนุญาตไม่เปิดใจหรือพูดถึงอดีตภรรยาคนดังอีก แต่ล่าสุดทางทีมบันเทิงผู้จัดการออนไลน์ ตามติดไปร่วมงานฉลองมงคลสมรสของหนุ่มราจิต ที่ตัดสินใจสละโสดรอบสอง แบบสายฟ้าแลบ กับสาวรุ่นน้องนามว่าเต้ริน ทับทิมเทพ เจ้าของธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง เตี๋ยวหน้าคลัง ที่วิลล่ามาร์เก็ตพหลโยธิน หลังคบหาดูใจกันได้เพียงสองเดือน โดยงานจัดขึ้นที่ห้อง Arthur's Lounge โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ล ท่ามกลางบรรยากาศสไตล์ปาร์ตี้สังสรรค์เรียบง่าย เป็นกันเองแต่ดูหรูหรา มีทั้งแขกเหรื่อผู้ใหญ่เพื่อนพ้องศิลปิน ทั้งในและนอกวงการมาร่วมงานอาทิ นุช นีรนาถโค้ช ธัญญาธัญเรศเองตระกูล พร้อมสามีเป๊กสัญชัย ปูเป้รามาวดีสิริสุขะ ตุล วงอพาร์ตเมนต์คุณป้า ต้อมยุทธเลิศสิปภาค เมทีโมเดิร์นด็อก และโดยปกติในงานฉลองมงคลสมรสทั่วไปไฮไลท์ของคู่บ่าวสาวจะอยู่ที่การตัดเค้กสูงหลายชั้น แต่สำหรับงานนี้ขอแหวกแนวตามสไตล์หนุ่มติสของเจ้าบ่าว งดตัดเค้กแต่มีการรินแชมเปญลงบนแก้วที่วางสูงหลายชั้น ให้แขกเหรื่อได้ดื่มร่วมแสดงความยินดี แทน เป็นอันจบพิธี อีกทั้งในส่วนพิธีการที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องขึ้นเวที กล่าวถึงการพบรัก ความประทับใจซึ่งกันและกัน และขอบคุณแขกเหรื่อทุกคน ที่มาร่วมแสดงความยินดี แต่ปรากฏว่าหนุ่มราจิตขอข้ามช็อตนี้ไป รวมถึงการเปิดใจกับสื่อมวลชน ถึงงานวิวาห์ฟ้าแลบในครั้งนี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ